สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนางฟ้าสตรีทฟู้ดนะคะ วันนี้มาอยู่นี่เลยค่ะ ร้านส้มตำโคราชเหมือนเดิมนะคะ อยู่ซอยแขวงการทางแปดริ้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วันนี้เราสั่งลาบปลาดุกนะ มาดูวิธีการถอดก้าง โอ้ย อือหือ โอ้โห อือหือ
อะไรดีคะสาว เอาตำอะไรดีจ๊ะพี่ ตำหอยดอง ใส่ปลาร้าไหม เพิ่งมาทำงานเหรอจ๊ะหนู เพิ่งเลิก หนูนึกว่าเพิ่งมาทำ
เราจะถึงขั้นตอนการปรุงกันแล้วเนาะ นี่ มาถึงขั้นตอนการปรุง ลาบปลาดุกนะ ร้านพี่ภาพเหมือนเดิม หลายรอบแล้วแม่ค้าก็ยังดูเกร็งๆอยู่นะ <laughs> เก่งเหมือนเดิม
เก่งเหมือนเดิมพี่
นี่ใช้มะนาวสดด้วย หอมมากเลยเนาะ
ข้าวคั่วคั่วเองจ้ะ
โอ้ ทำแบบแห้งๆเลยเนาะ
จ้า
เหลืองานพี่
เหลืองาน
ว้าย ยังมาขายของผู้นี้ไปนี้จากกัน ได้หยังไปกินบ้านน่ะ
ชุดนี้เท่าไหร่คะ
ได้ลาบปลาดุกนี่
50บาทจ้ะพี่
น
ฮะ
เอาย่ำลาบปลาดุก
ี่
ลาบปลาดุก ครับผม